เฮ้ยอะไรอะไร
หนูต้องไปเอาชาม
โอ๊ยโอ๊ย เอาอะไรก่อนนะ แพนด้า เร็ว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 
ไปเอาชามมา ไปเอาชามมาก่อน
เละเทะเลยค่ะ
เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนหนูนั่งก่อน
จะ <laughs> แทบจะ นั่งตักแล้ว
ทีละลูกนะเดี๋ยวหมดเร็วนะ
พี่รำขอน้ำแดงแก้วหนึ่ง เฮ้ยไม่ใช่แล้วแพนด้า ไม่มีแล้ว
เอาไปเก็บเลย
เฮ้ยมันไม่ใช่ เอามาทำอะไรในนี้ เอามาขออะไรขอส้มตำเหรอ
ลูกชิ้นลูกชิ้นมาแล้วลูกชิ้นเอากำลังไปให้ลูกชิ้น
ได้ลูกชิ้นไปแล้ว เราคาบมันนี่เฉยเลย แพนด้าจะเอาอะไร
นี่คือแพนด้าแพนด้าต้องกิน
โอ้โห
ถั่วฝักยาว แพนด้าชอบกินถั่วฝักยาว เห็นไหม
ได้แล้ว
กินแปลกๆกินแล้วรูปร่างจะสวย
อือหือ แบบลุงเล็กใช่ไหมรูปร่างดีแบบลุงเล็ก
นี่คือถั่วฝักยาวนะครับ จริงๆแล้วแพนด้าจะกินถั่วฝักยาว